นี้เราจะมารีวิวสถานที่ไทยท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเป็น เขาจะเรียกว่าเป็นพัทยาน้อยครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ ทางโซนอุบลของเราครับที่จะมาผ่อนใน เวลาพักผ่อนหรือวันหยุดครับจะได้พาครอบครัวมาเที่ยวกันได้ครับ
ไม่ต้องดูมันหรอก เตี้ยแต่ไม่ต้องดูมันหรอก
ลักษณะแพก็จะเป็นแพทั่วๆไปนะครับผมแต่ ช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับเขาจะไม่มี แอลกอฮอล์นะครับผม อันนี้จะเป็นรีวิวเหมือนว่าเราเที่ยววันหยุดนะครับ สถานการณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะมาตรงแป๊ะชวนชิมที่เขาเคยมาเที่ยวกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบ ถ้าเกิดใครอยากเล่นบอหน้าบอสมันก็จะมีแบบว่า เป็นถ่ายที่ให้เราเล่นนะครับ บรรยากาศพัทยาน้อยของสถานที่เที่ยววนก็น่าเที่ยวนะครับเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดตรงข้ามไปฝั่งนู้นมันจะเป็นฝั่งของฝั่งลาวนะครับเป็นช่องเม็กนะครับเราก็สามารถไปได้ครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศแบบว่าที่เรามาเที่ยวครับพัทยาน้อยในวันหยุดนะครับก็จะมีแพหลายๆแพ คล้ายๆกันนะครับที่เราเที่ยวได้ ก็จะมีแพที่ว่าเราสามารถเล่นเจ็ตสกีได้หรือว่า เราสามารถลำโพงมาเปิดได้หรือว่าเอากีตาร์มาเล่นเองได้นะครับ เป็นบรรยากาศชิลๆของในบ้านของอุบลนะครับ ก็ซึ่งก็คือบ้านเกิดของผมเองครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับแต่ส่วนคนที่ตกเบ็ดนะครับก็คนที่ตกเบ็ดก็สามารถมาตกได้นะครับ แต่จะระวังหน่อยครับเพราะว่าเขามีรถสเก็ตสกีเล่น
เจ้าเห็ดแสบบ่คนหลาย
ร้านงดแอลกอฮอล์นะครับร้านวันนี้ครับ เป็นช่วงโควิดครับเขาจะไม่มีแอลกอฮอล์ครับเราเลยต้องกินน้ำโค้กนะครับ โอ้ย บอล บอล ไปงานอยู่ไหน
ฮะ
ไปงานอยู่ไหน
อยู่ไม่ได้ทำต้นโพมเลยวะ
ได้
อยู่บนไม่ได้ทำ
วันนี้มาเจอเพื่อนเก่านะครับ จะมี งานก่อสร้างเป็นไง
ฮะ
ไม่ได้งานเลยวะ
ไม่ได้ทำอยู่เฉยๆเลย
วาย
เมาเหรอเอาขึ้นไปถ่ายวิดีโอถ่ายยัง
ลองยูทูบไง
ไหนดูดิถ่ายยังไง
มันจะเป็นแบบว่า
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
A few moments later.
หลังจากเรากลับนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูสภาพแต่ละคนนะครับ รถเราจะจอดไกลหน่อยนะครับ เพราะว่า ทางที่เราเดินมานะครับ มันจะไกลหน่อยนะครับ รถจอดแม่งนี่ใครจอดว่ามันจอดโคตรไกลอ่ะ เราต้องเดินมารถเองนะครับ จากสภาพที่เรามาหาปุ๊บเพี้ยแม่งจากที่จอดรถไม่มีตอนนี้แม่งโคตรโล่งเลยครับ